สวัสดีครับ วันนี้พามาดูรถหนึ่งคันเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี นะครับคันนี้ เกียร์ออโต้เบรก เอ บี เอส Airbag สองใบดิสสี่ล้อนะครับคันนี้ คันนี้ได้สีใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ สีเดิมแลกเกอร์ลอกนะครับเลยเราทำใหม่ให้ลูกค้าใหม่เลยครับ สีสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ยางเป็น Michelin Energy ปียี่สิบสองยางสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกัน ภายในครับ Airbag สองใบ กระจกไฟฟ้าสีบานนะเป็นทัชล็อกนะครับ เบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนะครับ คันนี้ภาษีหกเจ็ดเลยนะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับคันนี้ มาดูเครื่องยนต์กันนะครับ อันนี้ได้เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับ เพจหน้าเดิมนะครับ ของ เอ บี เอส นะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ เพจเดิมอยู่นะครับ เครื่องนี้เกียร์ช่วงล่าง จบพร้อมเดินทางไกลได้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เติมน้ำมันเลยเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับ คันนี้เราแถมน้ำมันให้เต็มถังนะครับ ครับ ขอบคุณครับ